ระบบท่อสปริงเกอร์ครับพี่น้องตะกี้แต่ก่อนก็ลากหดเอา ตอนนี้ก็วางระบบไว้เต็มสวนเลยครับพี่น้องในพื้นที่ ประมาณสองไร่ครับผม ในพื้นที่ประมาณสองไร่ก็วางเต็มระบบ ก็เบิดไปประมาณ ตรงท่อเมนใส่ลักนี่ก็เป็นท่อนิ้วสองครับผม ครับท่อนิ้วสองนี่ครับตรงท่อ แยกก็เป็น ว่าวหกหุนพี่น้องว่าวปิดเปิดหกหุน ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับผม ครับหลังจากก็ได้ ลงคลิปหลายมือครับผมเป็นอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าก็ได้ลงอยู่ครับ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ไปออกล่าหนูกับทีมงานครับพี่น้องไปล่าหนูกับมันครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ครับคลิปนี้บ้าวพิสารสิภาพพี่น้องมาเบิงหัวเบิงสวนครับผม เป็นสวน ธุรกิจครอบครัวแล้วครับผม อากาศหนาวนี่ก็ช่วงนี้อากาศเย็นๆพี่น้องเจ็ดโมงห้านาทีครับผม ก็มาออกมาชมสวนครับผมมื้อนี้ก็ช่วงเช้าก็บ่ได้ไปทำงานครับ ก็สิไปช่วงบ่าย ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมช่วง ยังบ่ทันได้สวยปานใดดอกเจ็ดโมงครับอากาศยังเย็นอยู่ครับ ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศครับผม ช่วงเช้าๆครับ ไทยบ้านไทยสวนเพิ่นก็ออกมาตัดผักครับผม มาหัวมาสวนของไผ่ของมันครับผม นี่แหละครับ เจ็ดโมง หกนาทีครับผม นี่ครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าผักหอมครับผมผักหอมที่เอาแนวกับของครับพี่น้อง สองสี่หกแปด เก้า เก้าแปลงครับพี่น้องหอมแนวกับของครับ สำหรับผักหอมหัวน้อยเด้พี่น้อง ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ หอม อันนี้หอมเป็นหอมพันธุ์บ้านพี่น้อง <laughs> ก็สิว่าพันธุ์บ้านนี่ครับคือพันธุ์ที่ อ่า อ่าเก็บเอาแนวจากของครับผมมันจะหัวหน่อยนิดนึงครับผม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าเราปลูกหน้าหนาวครับผมนี่หัวหน่อยน้อยพี่น้อง แต่เกิดว่านี่ครับใหญ่สุดก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องใหญ่สุด ครับตอนนี้ก็ปลูกได้สองแปลงแล้วครับมันหัวน้อยมันปลูกยากพี่น้อง คือ พ่อเฒ่ากับสาวออยลี่ไปปลูกสองคนพี่น้อง อันนี้เป็นหอมที่เหลือครับผม หอมที่เหลือครับหอมเอ่อ ตั้งแต่พุ่นล่ะ หน้าฝนพุ่นล่ะก่อนหน้าฝนพี่น้องอันนี้เป็นหอมพันธุ์แกกครับผม เขาแกกมาทั้ง รัดเขาแกกมาครับผม อันนี้ก็จะไปปลูกเซ่กัน แต่ว่าก็สิคนละสนพี่น้อง นี่ครับก็ไปเบิ้งครับผม ปลูกแล้วแล้วมันใหญ่แล้วว่าไปเบิ้งว่ามันสิ อ่าได้หัวใหญ่ส่ำใดมันสิต้นงามแบบใดครับผม ครับนี่ก็มาเบิ้ง นี่แหละครับ ภาพอาจจะ มุนจังหน่อย นี่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเป็นนาร้อนหรือนาฝนนี่ปลูกบ่ได้เลยพี่น้อง มันหัวหน่อย <laughs> ครับ อันนี้ก็ยังมีนี่ครับบ่งครับ อาจจะบ่โฟกัสเนาะ มันหนาวเท่าไหร่บ่ครับนี่ <laughs> นี่พี่น้องบ่งบ่งใหญ่ นี่ครับมันหนาวมันย่อนโตครับนี่ ตัวน้อยๆพี่น้อง กำจัดมัน ช่วงเช้าๆขาถ้าเกิดว่ามีเวลาก็มาหา มาหาขาครับพี่น้องมาหาขาเอาบ่ต้องฉีดยาก็ได้แต่ว่า <laughs> มันจะมีเวลาบ่ทันล่ะครับ ครับแดดก็กำลังจ้าครับผม นี่แหละครับขนาดว่าหัวน้อยๆมันก็ยัง ยังงามได้ขนาดนี้ครับผมพี่น้อง งามได้ขนาดนี้ ว่ามันงามหลาย นี่ครับผม ผมกะที่ ให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งระบบน้ำน้ำครับผมระบบท่อ ครับ ระบบท่อสปริงเกอร์ครับพี่น้องตะกี้แต่ก่อนก็ลากหดเอา ตอนนี้ก็วางระบบไว้เต็มสวนเลยครับพี่น้องในพื้นที่ ประมาณสองไร่ครับผม ในพื้นที่ประมาณสองไร่ก็วางเต็มระบบ ก็เบิดไปประมาณ เกือบจะหมื่นแล้วพี่น้อง <laughs> เกือบจะหมื่นพุ่นละ เพราะว่ามันก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อบ่นั่นจักเที่ยพี่น้อง ซื้อแบบว่าซื้อมันยิบมันย่อยที่แรกก็ซื้อมา มาเบิดแต่ว่าก็บ่ถือว่าเบิดมันก็ได้ต่อหน้าต่อหลังเขาพี่น้อง มันก็ต้องได้ไปซื้อมาเพิ่ม ครับกับซื้ออะไรมาเพิ่มนำเผื่อเกิดว่ามันชำรุดเนาะ ครับก็เบิดเกือบหมื่นแล้วครับสำหรับระบบ อ่าสปริงเกอร์ครับผม ครับการต่อก็ง่ายๆครับพี่น้อง อ่าตรงท่อเมนสายหลักนี่ก็เป็นท่อนิ้วสองครับผม ครับท่อนิ้วสองนี่ครับ ท่อนิ้วสองผมก็บ่เอาใหญ่พี่น้องบางท่านก็สิเอา นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง อันนี้ก็ว่าเป็น นิ้ว นิ้วสองนิ้วสี่เลยนะครับประมาณนี้แหละผมก็ <laughs> แน่ใจให้กัน ครับตรง แล้วก็ตรงท่อ แยกก็เป็น ว่าวหกหุนพี่น้องว่าวปิดเปิดหกหุนครับ แต่สามทางนั่นละ นี่พี่น้อง นี่ครับ อ่าตัวนี้เป็น <coughs> สามทาง ครับสามทาง นิ้ว นิ้วสองหรือนิ้วสี่ก็ว่าได้ครับผมนี่ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นผมก็ไม่แน่ใจกันเป็นท่อนิ้วสองนิ้วสี่ กับประมาณนี้แหละครับผม เป็นสามทางแล้วก็รถรถหกหุนครับผม สามทางนิ้วสองรถหกหุนแล้วก็เป็นว่าวปิดเปิดหกหุนครับผมแล้วก็เป็นท่อหกหุน ครับท่อหกหุนยาวไป ยาวเป็นเมี่ยนเมี่ยนสายร่องครับผม เมี่ยนสายร่องแล้วก็เป็น แล้วก็ ตรงที่ขึ้นท่อสปริงเกอร์ก็จะเป็นท่ออ่าสามทาง หกหุนรถสี่หุนพี่น้องครับ รถสี่หุนก็บัดนี้ก็ขึ้นไปเป็นท่อ ครับท่อสี่หุนขึ้นไปเป็น ใส่หัวสปริงเกอร์ครับผม ก็บางแถวก็ห้าครับบางแถวก็หกเพราะว่า อ่ามันกว้างครับผมมันกว้างแต่เกิดว่าเขาสิใส่ ใส่หน่อยมันก็สิบ่พอดีเนาะครับผมก็เลยบางแถวก็ใส่ห้าบางแถวก็ใส่หกครับผมอาจจะบ่เสมอกัน ครับ อันนี้ก็เป็นผักชีหอมครับพี่น้องผักชีหอม หว่านเลยกับประมาณ สองอาทิตย์เลยนะครับผมประมาณสองอาทิตย์ อากาศหนาวครับผมถ้าเกิดว่าหนาอื่นก็สิหว่านบ่ได้ครับผมถึง การจัดการน้ำก็บ่บ่ดีเท่าควรครับผม แต่กี้แต่ก่อนนี่หดเอาสายยางหดลากหดนี่ มันสิบ่เกิดดีจังซี่เด้พี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังบ่เกิดบ่ค่อยเกิดแล้วครับเกิดแล้วก็นั่นเนี่ย อันนี้สิเป็นผักร่วมครับผม ผักร่วม มีซี่หอมกับไอ้ ผักอ่ากวางตุ้งน้ำเราเบิ่งเบิ่งลักษณะ นี่สายยางก็ยังคือเก่าครับผม เกิดบ่ถิ่มคือเก่าเวลานี่ครับ เวลาเขาสิใส่หดบางอย่างเขาก็เปิดสามารถเปิดว่าวหดได้ครับ ครับผักอันนี้ก็สิเป็นผักซี่ซี่หอมแล้วครับผม ซี่หอมผัก โหระพา เจ้าไดบุ ผมก็บ่แน่ใจให้กัน บ่รู้ว่าพ่อเฒ่าหว่านผักอีหยังครับ <laughs> ก็ผักอีตูก็มีครับผมแต่ว่านี่นี่ผมบ่แน่ใจนะมันผักอีหยังมันเป็นผักอีตู มันเป็นผักอีตูเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับผมผัก ผักข้างอ่างยานี่มีราคาเบิดเด้อพี่น้อง ครับที่เป็นผักอีตูเหรอครับผมผักอีตู มันถืออากาศหนาวครับมัน ลักษณะว่างามขนาดพี่น้องนี่เบิ้งน้อยๆนี่ ถืออากาศหนาวงามขนาดเลย ครับสำหรับผู้ใดเคยไปซื้อ ครับไปซื้อผักตลาดสดก็พอสิฮู้จักอยู่ดอกว่าราคามันดีส่ำใดครับผม ราคามันแพงส่ำใด ครับ ตรงนี้ออก ใบแล้วครับผมใบ ใบบานแน่แล้วบ่หนาบ่หนาเท่าใดครับแต่ว่าหญ้าหลายกว่า นี่ครับประมาณสามแปลงสี่แปลงหญ้าหลายกว่า บ่ค่อยเห็นผักเท่าใด นี่แหละ ครับนี่ก็เป็นผักบุ้งครับผมผักบุ้งแปลงใหญ่ ครับ แต่เกิดว่าเฮาใส่ปุ๋ย ครับ ใส่ปุ๋ยท่านมันก็พวกหญ้าต่างๆนี่ก็ บ่สามารถขึ้นทันผักบุ้งเลยครับเพราะว่าผักบุ้งนี่ มันจะงามเร็วนะครับเนาะงามเร็วแต่ว่าถ้าเกิดอากาศหนาวเนี่ยก็ก็สิลั่งเนี่ยก็สิบ่ อ่าสู่หน้าฝนได้ครับหน้าฝนกับจะงามไวกว่า ครับ สำหรับหญ้านี่ก็ ก็บ่มีปัญหาครับผมเราบ่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าหญ้าหรือฉีดยาคุมครับผมสำหรับผักบุ้งครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาพร้อมกันจังซี่แหละพี่น้อง ทั้งหญ้าทั้งผักก็พร้อมกันก็บ่มีปัญหาครับผมเวลาเราถอนเราก็ แยกประเภท ผักนี่ อันนี้ใกล้แล้วครับผม ปกติมันจะ ปกติมันจะยาวกว่านี้ครับผม ปกติแล้ว มันจะยาวมันจะงามกว่านี้อันนี้มันหนาหนาวครับผมหนาหนาว มันจะงามซ่าแน่นึงครับผม ช่วงนี้ก็โอ้ราคาแพงครับพี่น้องผักบุ้งก็ได้ เพราะว่าเขาว่าเทศกาล หนาปีใหม่ครับผมปีใหม่คนกินหลายครับผม ก็สิแพง ครับผม นี่แหละครับ การเฮ็ดสวนหน้าหนาวครับผม แล้วก็การจัดการระบบน้ำครับผม วางท่อ ครับ พี่น้องมีพื้นที่ครับผมพี่น้องท่านใดมีพื้นที่นี่ผมก็เพิ่งมาต่อใหม่เด้พี่น้องนี่เป็น อ่าท่อ ท่อไอ้ นิ้วสองลดลงมานิ้วหนึ่งครับผม ใส่วาล์วปิดเปิด ครับวาล์วปิดเปิด ของนิ้วหนึ่งครับผม ใส่ท่อรถใส่ท่อรถแล้วก็มาว่าปิดเปิดนิ้วหนึ่งแล้วก็ เป็นท่อ สี่สิบห้าองศาครับพี่น้องหักมุม บ่ได้หักมุมหลายคือเก้าสิบองศาครับพี่น้องซื้อท่อหักศอกก็ว่าได้ครับนี่ เป็นท่อสี่สิบห้าองศาสองท่อ หักมุมเฉียง ตัวนี้ผมบ่ได้ติดกาวเลยพี่น้อง ครับบ่ได้ติดกาวเลยเพราะว่าเวลาการรื้อถอนมันจะง่ายนะครับ ผมก็เอามาซุบใส่ซุบใส่แล้วก็ตอก ครับ นี่แหละ ตรงนี้เป็น ท่อหกหุนเลยพี่น้องเพราะว่า มันมันเหลืออันเก่าที่ปลาไผ่ผมรื้อออกเนาะครับ แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้ครับผมเป็น ท่อ นิ้วหนึ่งแล้วก็ลดหกหุนครับผมสามทางนิ้วหนึ่งลดหกหุนแล้วก็มาใส่วาล์วปิดเปิดหกหุนพี่น้อง ขึ้นมา เพราะว่าต้องปิดเปิดเพราะพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาสิปล่อยแห้งไหลน้ำมันก็สิออกเพิ่มน้ำก็บ่บ่ได้ไปปลายสายครับผม น้ำบ่ได้ไปปลายสาย ครับมาก็เป็นหัวสปริงเกอร์หกหุนพี่น้อง นี่ภาพอาจจะ นั่นเนี่ยครับย้อนแสงเนาะ ครับตรงนี้เป็น เฮ็ดไม้พี่น้อง ตะกี้แต่ก่อนนี่มันสิหก <laughs> แถวนี้ครับหกเบิดเลย ครับบางท่านก็อาจจะเคยเบิ่งเนาะ มันสิเป็น ตรงนี้กับทางนานี่ก็จะเป็น ป่าไอ้ ผักอีเลือดอยู่แล้วพี่น้องป่าผักอีเลือดอยู่แล้วมันก็จะมีอุ้มป่าคาเนี่ยที่นี่ สาวไอรีกับแม่เพิ่นก็มาจัดการถากถางออก เพื่อว่าสิขยาย ผักอีเลือดหรือใบชะพูนะครับผม ขยายออกหมดเลย ครับผมก็มาวางระบบท่อให้พี่น้อง วางระบบท่อให้ ครับตั้งงวดก่อนผมก็มาต่อท่อตรงนั้นแหละครับพี่น้องต่อ ต่อท่อนิ้วหนึ่งมาลด หกหุ่นออกมา ยาวออกมา ใส่ ข้อต่อใส่ว่าวหลายโตอยู่ครับหลายโตอยู่มันบ่พอผมก็เลยไปซื้อมาใหม่ครับมื้อวานก็มาต่อคำๆพี่น้องมาต่อคำๆครับ มาต่อคำก็มาเพิ่มตัวนี้แหละครับผม มาเพิ่มตัวนี้แหละมาต่อคำ อันนี้เป็น อ่าคือนี่ก็ อืมเป็นมันมาท่านยังไงพี่น้อง เขาเอิ้น ว่าผมก็ลืมซื้อ <laughs> นี่แหละครับ การจัดการสวนพี่น้องสวนระบบน้ำ นี่ผักอีเลิศครับผม นามีราคานี่ก็มีราคาเด้พี่น้องเพิ่นมัด เอ่อกำใส่ถุงคือว่านั่นแหละครับ นี่ เพียงแต่ว่าบ่ได้ตัดต้นมะม่วงออกพี่น้องเพราะว่าผัก อีเลือดนี่มันก็อาศัยลมลมลมลำไรพี่น้องก็บ่ถือว่าลมแห้ง ก็เลยบ่ได้ตัดออก เฮ็ดเป็นที่พื้นที่โล่งซื่อพี่น้อง นี่ ครับก็ถือว่า เฮ็ดอย่างดีพุ่นล่ะพี่น้องนี่ครับ เฮ็ดถือว่าเฮ็ดอย่างดีครับผม ครับ ก็ นี่แหละครับผม หัวสวนธุรกิจครอบครัวครับผม เบิ่งเบิ่งด้วยสายตาแล้วมันก็บ่ตรงกันดอกพี่น้อง <laughs> กะเอาเนาะครับกะเอาหม่องที่หม่องห้าง สำหรับ ท่อการวางท่อครับผม การวางท่อ สำหรับพี่น้องท่านใด สนใจครับสนใจในระบบ สปริงเกอร์ในระบบน้ำก็สามารถสอบถามได้ ครับผมมีความรู้ผมก็สิ มาแนะนำพี่น้องครับผม ก็เบิดก็เกือบหมื่นแล้วพี่น้อง รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบหมื่นก็ดีนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าตัวเลขโดยเป๊ะๆเองก็บ่ได้เป๊ะนะครับผมมันว่าซื้อแบบ <laughs> จังไดล่ะ ซื้อ เที่ยแรกก็ว่าสิพอบ่พอก็ซื้อเที่ยสองเที่ยสามเที่ยสี่อีกครับมันก็เลยจังไดล่ะมันก็เลย ตีตัวเลขเป็นมาตรฐานบ่ได้เนาะครับ บ่ได้คำนวณเป๊ะๆครับ <laughs> ก็บ่ได้จบ หลักสูตรเอาก็ถือว่า วัดตะตอแล้วครับผมวัดตอตอแล้ว แล้วครับพี่น้องอยู่หัวอยู่สวน การจัดการระบบน้ำครับกับการปลูกผักพี่น้อง หน้าหนาวนี่ก็ปลูกเอียงก็งามพี่น้อง สำหรับ การปลูกผักเนาะ ครับผมวันนี้บ่าวไพศาลมาพาพี่น้องมาชมสวนครับพี่น้องชมสวน ครับเศรษฐกิจครอบครัว ขอบๆกับมีกล้วยมีตะไคร้ครับผมพอได้อยู่ได้กินครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ สิได้อำลาพี่น้องครับพี่น้องท่านใด ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ผักบุ้งนี่โอ้ ถุงละสองร้อยกว่าเป็นไงพี่น้องได้ยินข่าว <laughs> ถุงละ ถุงละห้าโลดิพี่น้องถุงละสองร้อยกว่าได้ยินข่าวแห่งไก่ปีใหม่แห่งสิมีราคาครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไพศาลขออำลาครับผมสวัสดีครับ